มาทานมื้อกลางวันที่อ่าวทุ่งมหานะคะ ที่ร้านภูผาหน้าเลค่ะ อาหารราคาหลักร้อยวิวราคาหลักล้าน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเอจะพามารู้จักร้านน่ารักน่ารักที่อ่าวทุ่งมหาค่ะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ ติดตามกันนะคะ หมุดของ Google จะปักแค่ตรงทางเข้านะคะ แล้วเราต้องขับรถเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถกว้างขวางมากเลย เพจของร้านภูผาหน้าเลเดี๋ยวเอฝากไว้ใต้คลิปนะคะ จอดรถเสร็จแล้วเดินเข้ามาด้านในเลยค่ะ ก็จะพบกับบริเวณ ลานกว้างนิดนึง เพราะตรงนี้จะใช้เป็น ตลาดนัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เข้ามาสั่งอาหารในตัวอาคารหลักเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนโรงเพาะชำต้นไม้เลยนะคะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หิวขอทานอาหารหลักก่อนนะคะ เริ่มจากอาหารกลางวันเบาๆสปาเกตตี้ทะเลค่ะ
นี่โซนนี้เอนั่งอยู่คนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูโซนข้างนอกกัน โอ้ทะเล
สปาเกตตี้ทะเลมาส่งแล้วค่ะ อาหารน่าทานมากเลยนะคะ ก็ราคาสปาเกตตี้จานนี้ก็ 139 บาท แต่วิวสวยมากๆเลย ทานอาหารไปดูวิวไปฟินเลยค่ะ ในส่วนที่เอนั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอาคารที่ถัดมาจากตัวอาคารหลักนะคะ ที่นี่ที่นั่งเยอะแยะมากเลยหลากหลายสไตล์เลยค่ะ ของหวานก็จะเป็นไอศครีมค่ะ เป็นไอศครีมมะนาวนะคะ ใส่บีโบนะคะ ซึ่งตรงนี้ดับเผ็ดด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 59 บาทค่ะ มื้อนี้หมดไป 213 บาท ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านค่ะ ความน่ารักของร้านนี้ยังไม่หมดนะคะ คุณเก่งพาเรามารู้จักกับน้องๆที่เป็นประชาสัมพันธ์ร้านนะคะ จะมีน้องลิซ่าซึ่งเป็นนกกระจอกเทศนะคะ แล้วก็มีน้องแกะ3ตัว ตอนแรกเองนึกว่าพุดเดิ้ลเดินมาซะอีกกลายเป็นน้องแกะค่ะ ปล่อยเดินเล่นสบายๆเลยค่ะ มาทานกาแฟช่วงบ่ายกันค่ะ แก้วละ 50 บาทเองนะคะสำหรับร้านที่นี่นะคะ ก็นอกเหนือจากได้ทานกาแฟอร่อยวิวสวยๆแล้ว บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นการแสดงต้นแคนตัสด้วยนะคะ มีแคนตัสหลายๆสายพันธุ์เลยนะคะ ซึ่งอาคารนี้จะเป็นอาคารหลักนะคะ อยู่บริเวณ ตรงกลางของร้านเลยนะคะ มาอ่าวทุ่งมหาแล้วมาทานกลางวันที่นี่นะคะ หรือมื้ออื่นๆก็ได้ทานข้าวทานหวานทานกาแฟในราคาหลักร้อยวิวหลักล้านค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ